ก็เอาละครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยฮะวันนี้เรามาต่อ อี พี สองเลยนะท่านผู้
อีพีสอง
เบาๆดี
ชมเราไปเล่นกันเลย เฮ้ย ผมได้จากนอกผมได้ไปเล่นนอกรอบมาฟาร์มมานิดหน่อยไปฟาร์มถ่านนะฮะฟาร์มถ่านนี่ดีเหลือเกิน อย่างแรกที่เราควรจะทำเราต้องหาบ้านเราต้องขุดถ้ำอยู่แหละตอนนี้ฝนตกหาที่นอนหาที่ชุบหัวอยู่ อ้า มันอยู่ตรงนี้แหละ
นี่มีคนก็หลังด้วย
เออทำไมวะ เจอ กูเดินไปทางไหนก็เจอแต่ซอมบี้แล้วผู้ชม
ไม่ เบา
เจอแต่ซอมบี้ไปทางไหนก็เจอแต่ซอมบี้
เป็นโหมดค่ะ
ซอมบี้ เราเดินไปทางไหนก็เจอ
ๆแล้วทำไมของกูมันไม่ขึ้นเป็นภาพอ่ะ
ซอมบี้ อุ้ยกาเลย
ขึ้นไปเลย
กา อุ้ย
กากแต่ก็แพงกว่าเนาะ โทษที ของกูก็หมื่นกว่าบาทครับถ้ายังไม่ตกรุ่นอ่ะเนาะใช่ไหม กูซื้อมาแปดหมื่นจ้ะเนาะ
เข้าดิ มาสร้างบ้านอยู่ในถ้ำกันเลย
เบาๆ
สร้างบ้านอยู่ในถ้ำเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคนเล่นเล่น
ปล่อยแม่งโป้ง สอนสอบ
สิ่งที่เราควรจะทำเราต้องหาทอสมาปักก่อน
เนี่ยไอ้บุญ
เออ สุดยอด โอ้
เฮ้ยเลิกดูแบบไปไป
หาอาหารกินกันดีกว่า
วางวางวางไปไปทำงานไป ไม่สวยเนี่ยรูปนะรูปเนี้ยสวย
หาอาหารมากินดีกว่าท่านผู้ชม
เดี๋ยวปากเบอร์เบอร์แล้วก็ทานี้ปะ
การ การเผาอาหารมันเจอ เออการเผาอาหารเป็นเหตุสังเกตได้
อะไร
เผาอาหารเด็กแม่งเลยท่านผู้ชม
โอ้โหยำ
ของเด็ก ที่จะตาย โอ้ ทำไมท่านผู้ชมไม่เชื่อผมเลย
ให้แด้จะดูยูทูบแล้ว
ใกล้ตายอยู่แล้ว
ก็น้องจะดู ยูทูบด้วยใช่ไหมเจส
ขุดถ้ำอยู่เดียว
ไอ้เจสก็จะดูยูทูบด้วย
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมท่านผู้ชม ใช่ไหม
เออแล้ว
ใช่ไหมนี้ใช่ไหมจะไปสระ
ข้ออะไรเจสจะดูไหม
โอปะเอ๊ะเอ๊ะ
เออเจสจะดูมึงดูมันนี่
ไม่อยากจะโม้ บ้านเรียน
ไม่อยากดูดูมันนี่ดูนี่
ไป เราว่าคืนนี้จะค้างเลยครับ
ไปทำงานเลยนะ
ตลอดยี่สิบสี่ปีเลย เราเล่นเราเล่น
จะดูทีวีไม่ต้องดูแล้ว
ผมจะได้บอกผมจะได้เหตุการณ์ก่อนที่ผมจะมาฟาร์มของ
เออให้นี้วางเลย
ได้เจอ creeper ตัวสีเขียวระเบิดตู้มเตรียมผมหาย
เอาแต่น้องมันจะดูทีวี
คือผมเศร้าเตรียมผมหายไปแล้วการระเบิดของ creeper ที่จริงผมจะที่จริงผมลงเสร็จไปแล้วล่ะแต่เฟรมมันหาย มันก็ต้องเลยมาทำใหม่หมดเลย กูเลยเศร้าใจ แล้วผมก่อนที่ผมจะมาที่ผมเจอพีระมิดด้วย พีระมิด พีระมิดเล็กๆน้อยๆ
ปล่อยมันปล่อยมัน
ไม่ฮะ ต้องขยาย
ไอ้ควายอัดคลิปเหี้ยไม่มีเสียงบุรีอะไรเลย
ขยาย ขยาย
ดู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 
มาหมู
ดูดูดูแจ็คดูดิ
พี่ปอย
เจ็คสเปโร่
ปอยเอ้ย
แจ็คจะไป
ไปขุด ขุดต่อไป
มันถ้าเกิดแบตหมดอ่ะ
ขุดเสร็จแล้วฮะ
ถ้าเกิดแบตหมด
ก็บันไล
แบบนี้เท่าไหร่
สิบ
เออแบบนี้ก็หมด
จอดเอ้ย
ทีนี้ใส่ชาร์จกูไม่ให้ยืม
อย่าแช่งหนูดิพี่ เดี๋ยวหนูให้ท่านผู้ชมไปกด dislike ช่องพี่ปอยบ้างเลย
ถ้าเกิดว่าแบตสิบ ถ้าเกิดว่าแบตสิบใช่ไหมแล้วพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งแบตแบตยังไม่ชาร์จแล้วเหลือสิบเท่าเดิมอ่ะ
เออ เอ๊ะ คือ
ไม่เห็นว่าจะพอสงสาร
นั่นไง
ผู้หญิงกูด้วยลุงเล็กอยู่
สุดยอด เรามี ที เอ็น ที แต่กูไม่มีไฟแช็ก เจ็ด เมื่อใดมันจะเช้าเมื่อใดฝนจะตก เดี๋ยวตัดไปตอนนี้ฝนจะตกเลยกัน
ไม่เขียน
กายครับตอนนี้ฝนจะตกนะฮะ
อะไร
เขาพี่ปอนเหมือนกันมัน
แถมเช้าแล้วด้วย
อะไรนะ
เขาพี่ปอนมัน
ไอ้ ซอมบี้โง่
เออนี่
ซอมบี้โง่
แมวแมวพี่ออกแล้วนะ
ออกอะไร
แมวออกมาสี่ตัว
เอ้ย
ออกอะไร
ไอ้ไอ้โง่
แมวออก
ออกอะไร
ไอ้ซอมบี้โง่
ออกลูกอ่ะ
ซอมบี้โง่ซอมบี้ซอมบี้
แล้วอยู่ไหน
อยู่นอกสี่ตัวเอาไปดูดิ หาดูเอาไม่รู้อยู่ไหน
ขึ้นมาเก่งจริงมึงขึ้นมา
เดี๋ยวค่อยออกไปก็ได้
แล้วอยู่ไหน
เก่งจริงมึงขึ้นมา
มันอยู่ข้างนอกไม่รู้อยู่ไหน
เก่งจริงมึงขึ้นมา
โคตรน่ารักอ่ะ
ไม่สีอะไรบ้าง
มีสีดำมีสีขาวแล้วก็สีน้ำตาล
ไป
ถ้าเกิดตายตัวหนึ่งอะ
ออกอ่ะ
มันไม่ตาย
เสียงซอมบี้ร้องแต่ไม่เห็นซอมบี้สุดยอดเลยท่านผู้ชม
เฮ้ยเบาๆเงียบสีเปิดมันนี่มีไหนนะ
ตาย ซอมบี้กระโปง
บอล
แล้วพ่อไปไหน
ตรงเราอยู่ตรงนี้
แต่เราค่อยกลับมาที่บ้านเดี๋ยวเรามาตรงนี้กันไป
เดินไปก็ถึง แล้วก็ แล้วก็เดินไปอีกแล้วก็
เออเราฟาร์มของ
เฮ้ย
ตัดไม้ดีกว่า ตัดไม้ตัดไป ตัดไม้ แบบ
กระดิก
ต้นไม้ เราต้องการแค่โอ๊กขาวเราไม่ต้องการโอ๊กน้ำตาล เพราะโอ๊กน้ำตาลมันไม่ซ่าเหมือนโอ๊กขาว และไม่สวยและไม่มีลาย และไม่มีสีที่ชัดสีอันโปร่งใส เราต้องการไม้ที่โปร่งใส
บาบาบา
เฮ้ยทำไมไม่เข้าตัว
ที่กล่อง
เก็บหาแล้วนี่ไง
กล่องอะไรเนี่ย
ตัดให้ได้ครับ ยี่สิบ
เบาๆเบาๆ
ยี่สิบเอ็ด
เฮ้ยอย่าเปิดเล่นกล่องข้าว
จะจะเป็นแปด
มีข้าว
เป็นแปดก็พอ ที่จะตัด อืม อืมกระต่าย อยากรู้นะกระต่ายมันอร่อยหรือเปล่า เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย ตีวะยิงเหรอคุณจะวัดเหรอ
ครบยัง
วัดเหรอ วัดเหรอ
ครบยัง
วัดเหรอ
ครบยัง
มึงบอกห้าชั่วโมง
หมายถึงสี่ชั่วโมง
ก็ยังไม่ครบสี่ชั่วโมง เดี๋ยวนาฬิกายังไม่ดังเลย จริงไหมคุณผู้ชมก็รู้โอ้ย นี่เจอได้แต่หนังไก่ ไหนหนังกระต่ายไม่มีเนื้อ
ในหนังกระต่าย
อ๋อค่ายที มันจะสุกไงอุ้ยได้แล้วได้เนื้อกระต่ายแล้ว แล้วหนังกระต่ายมาทำอะไรได้
เนื้อกระต่ายไม่ใช่เหรอ
เออมันมีทั้งเนื้อทั้งหนังอะ ไปดูถ้ำกันกัน
เฮ้ยไม่ที่ต้นกระบอกสีดา
ถ้ำ ถ้ำ
เฮ้ยเกสมานี่ดิ
ที่นั่นคือถ้ำเราจะไปเอาถ้ำไปเอาถ้ำไปเอาถ้ำถ้ำถ้ำ
ทำไม
ดูว่า
อุ้ยถ่าน
อืม
อุ้ยถ่านนี้
พูดก่อน
อืมถ่าน
หลอนก่อนนอนใช่ไหม ดูว่า
ถ่าน เก็บถ่านเก็บไป เก็บ พี่ปอย อุ้ยเจอเล่เจอเหล็กด้วย
หลอนก่อนนอน
โคตรโชคดีอะขาหมวก
ต้องจานเป็นอย่างนี้เหรอ
อืม อืมของเยอะ
นะ ไม่ไม่ไม่อยากดูนะไอ้ที่มันเป็นการ์ตูนการ์ตูนแล้วมันพูดอะ
นี่ได้แล้ว
อะไร
เจอแล้ว
ที่มันเป็นวีโอ
เออมีวิดีโอใน TikTok อะมีใน TikTok ด้วย
ถ้ามืดก็ต้องใช้ทอร์ช
อะไรการที่มึงชอบดูอะ
ไม่รู้หลอนไดอารี่
ไม่ใช่
ทอร์ชทอร์ช
ที่มันไอ้นั่นน่ะที่มันเป็นการ์ตูนน่ะแล้วมันก็พากว่าอะไรเรื่องราวอะไรต่ออะ
ทอร์ชทอร์ช ทอร์ช
ไอ้จาน
การ์ตูนอะไรวะ
มันไม่ได้ไปภาคการ์ตูนมันไปภาคคนแบบเหมือนการ์ตูนน่ะ
จำไม่ได้
แพนนี่ไว้
ไม่ใช่แล้วปลอม
จำว่าไม่จำไม่ต้องไม่ต้องสนใจ
บอก
ที่นี่ที่ไหน แล้วกูลงมาได้ไง
บอกบอกบอก
เฮ้ยเนี่ยพี่ไก่
อุ้ยเดี๋ยวมุมกูขึ้นดีกว่า ตกมาได้ไง
หลอนไดอารี่
ตกมาได้ไง วางวาง
หลอนไดอารี่ ไอ้เหี้ยหลอนไดอารี่
เอ้ย เฮ้ยตกใจกูเกือบไปนี้ ทำไมมันต้องทำไมทุกครั้งที่กูลงเหมืองกูต้องเจอความ
ไอ้เก๋ ไอ้กันมึงจะพากทำไมวะ
โชคร้ายสูง สูงมากๆ ตรงนี้พวกฉันก็จะเป็น ความโชคร้ายของเราสูง ถามให้เยอะ เก็บไว้ให้เยอะ จะได้ไม่ต้องลงมา ขึ้นแหละ
ลิ้นดำ อ่าปี
เฮ้ยเจอวิลเลจเจอร์แล้วผู้ชม
ไอ้เกิดพูดเลย
ค่ะ แม่งเลย
คิดยังไงพี่กัน
ปล่อยมันปล่อยมัน
อุ้ยอ่า
มึงไปทำอะไรเนี่ยเนี่ย
เล่นเล่นเล่น
ฮะ
ตกเตียง
ตกเตียงที่ไหน
เล่น เล่น
ที่ไหน
หรอเล่นเล่นหรอ
มึงนอนแค่ไหน
สุดยอด
ใช่บอกแล้วมึงตกเตียงมาได้ไงตกเตียงมึงต้องไปแผลเยอะดิ ฮะ
ยอด ยอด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  ไก่เจอน้องไก่
โม
เจอน้องไก่ทำน้องไก่แล้วพี่บ้า ฆ่าไก่ ได้ไก่ได้ไก่มา เข้าบ้านเถอะ อืม จอ อุ้ยยุอยากแดกของแล้วเผากินเลย เดี๋ยว ข้าเตาเผากัน
จะขึ้น จะขึ้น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 
เดี๋ยวจะต้องค้างตรงไหนอีก น้องหมา ได้กระดูกไหม กระดูกกระดูกกระดูก ไม่ได้ไม่เชื่องหมาไม่เชื่อง หมากูกะว่าจะเลี้ยงวะไม่ เลี้ยงแม่งแล้ว เลี้ยงด้วยข้าวแต่แม่แต่กลับไม่เชื่อง ได้เหล็กมาแล้ว โอ้ อืมโมได้แล้วท่านผู้ชม อืมได้เหล็กเพิ่มกับขาม่วงแล้วกัน ได้หมดแล้ว อืม
แฮ่
อืม ทำอะไรต่อดีท่านผู้ชม เอ่อ อืม อืม นี่คืออะไร ครับธงได้ด้วย โซ่มาทำอะไรได้ ลงสักสองอัน อืม เดี๋ยวนะอยากลอง ว้าว แข็งก็น่าเหล็ก ใช่ไหมท่านผู้ชม อืม ครับมัน กวาง ใส่อะไรไปดีโอ้ ใส่แอปเปิลใต้พังแล้วกัน โอเค อืม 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 กวางตอนกลางคืน จะไม่โชว์อยากลองโชว์ทันที อืม อืม ทิ้งขยะเลยละกัน ทิ้งขยะ ทิ้ง
ที่อยู่เฉยๆเฉยๆนะ
ทิ้ง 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 เก็บ ทิ้ง ทิ้ง อืม ก็ ตัดคอ ให้ตัวก่อน หลังจากนั้นไปเบาตัวขึ้นเยอะ เอาใช่ไหม อืม เออ น่าจะประมาณนี้ครับคุณผู้ชม แล้วเราจะมาต่อ น่าจบคลิปแล้วนะ เราจะไปได้คลิปแล้วนะจบคลิปแล้ว โปรดติดตามคลิปต่อไปนะสวัสดีค่ะ